สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารพาราลิมปิกเกม 2024 กันต่อ มาดูผลงานสรุปการแข่งขันของพาราไทยของเราค่ำคืนนี้นะครับคุณผู้ชมต้องบอกว่า สำหรับการแข่งขันเนี่ยมีชิงทั้งหมด3เหรียญทองของพาราไทยที่มีรุ้นแต่ว่าเราได้มา1เหรียญทองนะครับแล้วก็ได้มา2เหรียญเงินนั่นเอง ในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสชายเดี่ยวคลาส 6นะครับรอบชิงชนะเลิศทางด้านรุ่งโรจน์ไทยนิยมเจอกับ มัตเตโอปาเลนซันจากอิตาลีครับผลการแข่งขันรุ่งโรจน์ก็แพ้ไปนะครับ0-3 เกมคะแนน 11-6 11-6 แล้วก็ 11-5 นะครับอิตาลีก็คว้าเหรียญทองไปส่วนรุ่งโรจน์ก็ได้เหรียญเงินนะครับก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับตอนนี้สำหรับกีฬาเทเบิลเทนนิสของทัพพาราไทยของเรายังไม่มีเหรียญทองนะแต่ว่าก็ยังมีลุ้นอยู่นะครับ อีก น่าจะ 1-2 รุ่นแอดมินไม่แน่ใจนะในการแข่งขันวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาติดตามชมเชียร์อีกนะครับ ต่อมาครับเป็นวีลแชร์ฟันดาบเอเป้บีชายนะครับซึ่งผลการแข่งขันนะครับทางด้านวิสิต กิ่งมะนาวพบกับ ทางด้านสหราชอาณาจักรนะครับผลการแข่งขันก็เป็นสหราชอาณาจักรสามารถเอาชนะ ไทยเราไปได้ 15-10 คะแนน สหราชอาณาจักรก็คว้าเหรียญทองไปนะส่วนไทยเราได้เหรียญเงินก็ถือว่าทำเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่าช่วงตัวเขาค่อนข้างที่จะ ยาวกว่าเรานะครับเท่าที่ไม่ได้ดูนะแล้วก็ทางด้านวิสิตเองเนี่ยนะครับก็หลบหลีกยากหน่อยนึงนะครับก็ทำให้สหราชอาณาจักรก็คว้าเหรียญทองไปนะ แล้วก็ต่อมาครับ เป็นการแข่งขันวีลแชร์ฟันดาบประเภทเอเป้บีหญิงครับ ก็คือแม่แววสายสุนีจะนะนะครับพบกับ คังสู่จากจีนผลการแข่งขันครับคุณผู้ชม แม่แววสายสุนีด้วยความที่เก๋าเกมกว่าประสบการณ์แล้วก็ในเรื่องของความแม่นยำความเร็วโอ้โหต้องบอกว่ามาเต็มเลยแล้วก็เป็นประเภทที่แม่แววสายสุนีค่อนข้างถนัดด้วยนะครับก็สามารถเอาชนะจีนไปได้ด้วยคะแนน 15-7 คุณผู้ชมไม่ได้ยากมากมายนะในช่วงของต้นการแข่งขันเนี่ยนะครับต้นเกมเนี่ย เราอาจจะดูแบบ จีนเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแม่นยำกว่าแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วนะครับในช่วงของกลางเกมจนถึงปลายเกมเนี่ย แม่แววเองเนี่ยนะครับก็มีลูกเล่นแล้วก็มีประสบการณ์นะครับในการเล่น รวมถึงนะครับมีความคล่องแคล่วว่องไว ในการฟันดาบ แล้วก็แทงเข้าจุดนะครับฟันเข้าจุดได้มากกว่าก็ทำให้ สายสุนีนะครับแม่แววของเราเนี่ยสามารถเอาชนะจีนไปได้ด้วยคะแนน 15-7 นั่นเองขอแสดงความยินดีด้วยครับใครได้ดูบ้างคุณผู้ชมในการถ่ายทอดสดนะครับแอดมินดูที่ช่อง YouTube ของทางการของพาราลิมปิกเกมนะต้องบอกว่าผู้บรรยายภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับก็คือโฆษกประจำสนามเนี่ยเขาบอกเลยว่า แม่แววเนี่ยสร้างประวัติศาสตร์ history นะครับเขาพูดอย่างนี้เลยสร้างประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าแม่แววสายสุนีนะครับ เป็นนักกีฬา วีลแชร์ฟันดาบคนหญิงคนแรกของโลกเลยก็ว่าได้คุณผู้ชมที่สามารถกวาดเหรียญทองทั้งหมด3เหรียญทองทุกประเภทเลยนะครับที่เธอลงทำการแข่งขันคุณผู้ชมแต่ว่าเป็นประเภทหญิงเดี่ยวนะเพราะว่าจะมีประเภททีมด้วยแต่ว่าประเภททีมเราไม่ค่อยประสบผลสำเร็จนะครับแต่ว่าก็จะมีการแข่งขันอีกนะครับในประเภททีมของ ชนิดเอเป้นะครับของดาบนะทีนี้เนี่ย คือแม่แววเนี่ยนะครับก็ถูกยกย่องนะครับแล้วก็ผู้ชมในสนามต่างโห่ร้องให้กำลังใจแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะโอ้โหค่อนข้างขนลุกเลยตอนที่แม่แววสายสุนีเอาชนะได้นะครับและที่สำคัญ3เหรียญทองทั้งหมดเนี่ยชนะจีนทั้งหมดเลยคุณผู้ชม ชนะจีนล้วนๆเลยนะครับอันนี้หลายคนบอกว่าสะใจดีนะครับเพราะว่าเราสามารถเอาชนะจีนได้หลายคนก็มองอย่างนั้นนะแล้วก็พี่น้องคนไทยนะครับ ก็ไปชมเชียร์นะครับในไลฟ์สดเยอะเหมือนกันเท่าที่ไม่ได้ดูนะครับแล้วก็มีขอบสนามก็มีนะฝรั่งดู การแข่งขันก็เยอะนะครับเขาให้ความสำคัญกับการแข่งขันพาราลิมปิกเหมือนกันนะฝรั่งไม่ได้น้อยหน้ากว่าโอลิมปิกเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้เลยทีนี้นะครับก็ถือว่าแม่แววสายสุนีเนี่ยนะครับ เป็นตำนานของนักกีฬาพาราลิมปิกไทยแล้วก็ สร้างประวัติศาสตร์ให้ทั้งประเทศไทยแล้วก็ทั้งโลกด้วยนะเป็นตำนานได้เล่าขานกันแน่ๆนะครับ ลงแข่งขันประเภทหญิงเดี่ยวเนี่ยทั้ง3ชนิด ไม่ว่าจะเป็นดาบแบบเซเบอร์นะครับแล้วก็ฟลอยนะครับแล้วก็จะมาเอเป้เนี่ยก็คือกวาดเรียบทั้งเหรียญทองทั้ง3ชนิดเลยนะครับคือ แต่ละชนิดเนี่ยได้เหรียญแล้วเนี่ยคิดว่าเท่แล้วโอเคแล้วสุดยอดแล้วนะแต่ว่า ทั้ง3ชนิด กวาดเหรียญเป็นเหรียญทองทั้งหมดเลยเนี่ยโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโฆษกประจำสนามเนี่ยเขาก็เลยแบบ ทึ่งเลยแล้วเขาก็บอกว่าเป็นตำนานจริงๆคนนี้นะครับสร้างประวัติศาสตร์จริงๆทั่วโลกยอมรับพี่น้องคนไทยมีความสุข happy แอดมินก็ happy ในการดูเหมือนกันนะครับ อดตาหลับขับตานอนดูนะหลายๆชนิดกีฬานะครับก็ชมเชียร์ พาราไทยของเราเก่งจริงๆนะครับแล้วก็โกยเหรียญกันมาอย่างต่อเนื่องในหลายๆประเภทชนิดกีฬาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จมากยิ่งขึ้นนะทีนี้นะครับ ถ้าเรามาดูการสรุปเหรียญนะคุณผู้ชมแอดมินขอสรุปเหรียญที่ประเภทกีฬาวีลแชร์ฟันดาบก่อนนะ จีนนะครับได้เหรียญเยอะที่สุด 6 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง เหรียญรวมประเภทวีลแชร์ฟันดาบจีนคว้าไปถึง 15 เหรียญ ส่วนอันดับ 2 เป็นไทยเราครับได้ 3 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินครับเหรียญรวมเนี่ย4เหรียญได้มาจาก 3 เหรียญทองของทางด้านแม่แววสายสุนีนะครับ กีฬาฟันดาบทุกประเภทแล้วก็อีก1เหรียญเงินก็คือได้มาจาก ทางด้านวิสิตนะครับประเภท เอเป้บีชายนะ ทีนี้นะครับอันดับ 3 ลงมาเนี่ยจะเป็นสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็เป็นเยอรมันอันนี้เป็นสรุปเหรียญรางวัลของกีฬาวีลแชร์ฟันดาบนะ แล้วก็ถ้าเรานะครับดูที่กีฬาอีกอย่างหนึ่งที่เราได้เหรียญเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เหรียญทองก็คือเทเบิลเทนนิสนะครับ เทเบิลเทนนิสเนี่ยจีนได้เหรียญทองเยอะสุดนะครับได้ไปถึง10เหรียญทอง5เหรียญเงิน4เหรียญทองแดงเหรียญรวม19เหรียญอันดับที่2เป็นโปแลนด์3เหรียญทองอันดับที่3อิตาลีนะครับแล้วก็ออสเตรเลียได้ชาละ2เหรียญทองอันดับที่5เป็นเกาหลีใต้1เหรียญทองอันดับที่6ญี่ปุ่นได้1เหรียญทองแต่ญี่ปุ่นได้เหรียญจากกีฬาเทเบิลเทนนิสน้อยนะครับได้1เหรียญทองแล้วก็1เหรียญทองแดงเหรียญรวมแค่2เหรียญเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นพาราไทยของเราในกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับได้มาถึง8เหรียญนะแต่ว่าเป็น3เหรียญเงินแล้วก็5เหรียญทองแดงนะครับไม่ประสบผลสำเร็จในการคว้าเหรียญทองแต่ว่าก็จะมีอีกบางรุ่นนะครับที่แข่งขันกันอยู่แล้วก็รอแข่งขันในวันพรุ่งนี้ด้วยก็มาลุ้นกันว่าจะสามารถที่จะขึ้นถึงรอบชิงได้หรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจำนวนเหรียญแล้วเนี่ยในกีฬาเทเบิลเทนนิสของพาราลิมปิกในครั้งนี้นะครับก็ เรานะครับตอนนี้ เหรียญรวมอยู่อันดับที่3นะอันดับ1เนี่ยคือจีนอันดับที่2เป็นเกาหลีใต้นะครับอันที่3เป็นทีมชาติไทยของเรานั่นเองอันนี้ก็เป็นสรุปเหรียญนะครับกีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับที่หลายคนอยากจะรู้ว่าเราได้กี่เหรียญแล้วนะ ทีนี้เรามาดูสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ครับ จีนรั้งอันดับ1 80 เหรียญทองเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็63เหรียญเงิน41เหรียญทองแดงเหรียญรวม184เหรียญอันดับที่2สหราชอาณาจักร42เหรียญทอง32เหรียญเงิน24เหรียญทองแดงเหรียญรวม98เหรียญอันดับที่3สหรัฐอเมริกา31เหรียญทอง35เหรียญเงิน18เหรียญทองแดงเหรียญรวม84เหรียญอันดับที่4เนเธอร์แลนด์24เหรียญทอง14เหรียญเงิน10เหรียญทองแดงเหรียญรวม48เหรียญอันดับที่5อิตาลี20เหรียญทอง13เหรียญเงิน29เหรียญทองแดงเหรียญรวม62เหรียญอันดับที่6ฝรั่งเศสเจ้าภาพ17เหรียญทอง24เหรียญเงิน24เหรียญทองแดงอันดับที่7 บราซิล 17 เหรียญทอง 20 เหรียญเงิน 31 เหรียญทองแดงอันดับที่ 8 ยูเครน 16 เหรียญทอง 23 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดงอันดับที่ 9 ออสเตรเลีย 15 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน 23 เหรียญทองแดงอันดับที่ 10 เป็นญี่ปุ่นก็ขยับขึ้นมาเยอะหน่อยนะครับญี่ปุ่นตอนนี้มี 12 เหรียญทองแล้ว 10 เหรียญเงิน 15 เหรียญทองแดงอันดับที่ 11 เยอรมนี 9 เหรียญทอง ซึ่งอุซเบกิสถานทวีปเอเชียของเราก็มี 9 เหรียญทองตอนนี้นะครับแล้วก็ ไทยเรา กับอินเดียนะครับเป็นทวีปเอเชียเหมือนกันตอนนี้อยู่อันดับที่ 15 ร่วมกันมีทั้งหมดชาติละ 6 เหรียญทอง 9 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 26 เหรียญนี่คือสรุปเหรียญรางวัลของทัพพาราไทยของเรานะครับก็ดีดมาจากอันดับที่ 19-20 นะครับก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 15 ถ้าได้เหรียญเพิ่มก็จะแซงอินเดียแต่ไม่รู้ว่าอินเดียตอนนี้มีนักกีฬาหลงเหลือในการแข่งขันอยู่หรือไม่อย่างไรนะ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันนะครับถ้าเราได้เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับก็จะทำให้เหรียญเราขยับขึ้นมาแน่นอนสมมุติถ้าเราได้เพิ่มมาอีกหนึ่งทองเนี่ยนะครับเราก็จะแซงอินเดียได้แล้วก็เราก็จะแซงแคนาดาขึ้นไปได้นะ ก็มาลุ้นนะครับว่าจะสามารถทำได้หรือไม่สำหรับพาราไทยของเราก็ยังมีแข่งกันอยู่นะครับสำหรับกีฬาแต่ละประเภทนะที่ทำการแข่งขันอยู่ตอนนี้นั่นเองนะ ทีนี้ถ้าเป็นชาติอาเซียนของเราตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้มาเลเซียรั้งอันดับที่ 38 ของตารางเหรียญนะครับมี 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 4 เหรียญรองมาจะเป็นสิงคโปร์อันดับที่ 40 มี 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงินเหรียญรวม 3 เหรียญแล้วก็รองลงมาจะเป็นอินโดนีเซียมีทั้งหมด 1 เหรียญทอง 7 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดงเหรียญรวม 13 เหรียญรั้งอันดับที่ 44 ของตารางเหรียญนะครับซึ่งอินโดนีเซียได้เหรียญค่อนข้างเยอะกว่า มาเลเซียกับสิงคโปร์แต่ว่าเหรียญทองน้อยกว่าเขานะอันดับ อีกอันดับหนึ่งของ อาเซียนของเรานะครับก็คือเวียดนาม อันดับที่ 76 นะครับมี 1 เหรียญทองแดง นี่ก็เป็นสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้ครับคุณผู้ชมทีนี้เนี่ยโปรแกรมการแข่งขันลุ้นเหรียญทองนะครับอีกเหรียญหนึ่งในการแข่งขันวันที่ 7 กันยายน 2567 ก็จะเป็นกรีฑานะครับคุณผู้ชมประเภทกรีฑา ชัยวัฒน์นะครับจะลงทำการแข่งขันวีลแชร์เลสซิ่ง 800 เมตรชาย T34 นะครับก็มาติดตามชมเชียร์กันได้เขาเข้าอันดับที่ 2 ของรอบคัดเลือกนะต้องบอกงี้เลยเพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีลุ้นนะคุณผู้ชมฮีท 1ด้วยนะที่เขาเข้าเนี่ยนะครับมีลุ้นนะก็มาชมเชียร์กันเขาจะสามารถสร้างเหรียญรางวัลที่เป็นเหรียญทองได้หรือไม่สำหรับชัยวัฒน์นะครับก็มาชมเชียร์หรือว่าจะได้เหรียญไหนหรือ จะสามารถทำผลงานได้ดีเท่าไหร่ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติดเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารพาราลิมปิกเกม 2024 แล้วก็กีฬาอื่นๆรวมถึงวอลเลย์บอลด้วยสวัสดีครับ